ครับผมกราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่ทุกๆท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้บ่าวทิศสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าเพิ่นยกย่อยกสะดุ้งครับอ่าอ่ามื้อนี้กับทางบ้านนะ หนองเพิงครับพี่น้องนะครับอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนะครับ นะครับกา น้ำมาแห้งครับพี่น้องนะครับผมน้ำนี่มันมาจากไสก็แม่เนี่ย โอ้มาจากทับกุ้งครับพี่น้องนะครับนะครับ น้ำนี่มาจากไหลมาจากทางทับกุ้งครับพี่น้องนะครับก็ สิไหลลงไปทางเป่าเนี่ยเนาะครับผมนี่ครับ ไหลลงไปเป่าครับพี่น้องนะครับเป่า อำเภอกุมภาวะปีนะครับพี่น้องนะครับ กลับมาเราลุ้นแล้วเชียร์กันพี่น้องนะครับว่าไผสิหมานประมาณครับผม อ่า เนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้เพิ่นได้ปลาปลาขึ้นเฮี้ยงครับพี่น้องนะครับได้เป็นกะละมังเป็นซ้ำครับพี่น้องนะครับ อยู่บอนนี่แหละพี่น้องนะครับก็สิมีสองหม่องครับอีกหม่องหนึงเอาเอาเดี๋ยวนะครับผมนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งผลงานพี่น้องนะครับ อ่ะแม่ยกมาได้ครับแม่เออนี่ครับพี่น้องเบิ่งผลงานผลครับผม เอา เบิ่งสะดุ้งนี้ไปได้ครับผมเขาวะ นี่ครับบรรยากาศที่ อันนี้จะเป็นข้างถนนครับพี่น้องนะครับบรรยากาศอยู่ข้างถนนนะครับ ถนนทางลง ครับ อ่านเบิ้งตรงนี้พี่น้องมานี่เบิ้งตุอัน เอาเดี๋ยวเบิ้งจังหวะนี้ยกขึ้นจังหวะนี้ ยกขึ้นเบิ้งจังหวะนะครับเบิ้งผลงานครับผมผมเพิ่งมาถึงครับครับโอ้กับพ่อได้อยู่ครับพี่น้องนะครับโอ้ถือว่าหลายอยู่ครับพี่น้องนะครับถือว่าโอเคอยู่ครับผมนะครับ เอานี่ครับสะดุ้งนี่ใกล้ๆก็ถือครับนี่ครับเดี๋ยวกันครับเออนะครับพี่น้อง นี่ใส่งามๆครับผม ปลาขาวพี่น้องก็สี ด่างสะดุ้งก็จะประมาณสองเส้นสองเส้นหาอยู่วางนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ผลครับพี่น้องเข่าแล้วครับปลาผลครับ เอา เอาดงเดงดงเดงครับพี่น้องเอา นี่ครับผมกัน กับเป็นธรรมชาติดีครับพี่น้องครับวันตึกกันนี่นะครับพี่น้องนะครับตึกแบบอ่า อ่า ให้หน้าเฮานี่นะครับพี่น้องมองนี่ก็ จะเป็นน้ำไหลมาจากฝั่งคุณครับพี่น้อง ครับมาจากฝั่งคุณนะครับ ฝั่งถนนทางคุณนะครับผมก็ไหลลงมานี่ครับพี่น้องไหลลงมาห่วยลงมาตาน้ำนี่นะครับผม มองนี้ก็เป็นถือดีแต่เนาะก็บ่ยกนี่เนาะ อ๋อนี่ครับพี่น้องก็จะไหลมาไหลมานะก็จะมาออกนี่พี่น้องนะครับนี่ นะครับพี่น้องมาออกวันนี้นะครับผม นี่นะครับ น้ำมันไหลออกนี่ ไปดีพี่น้องมานี่ออกไปนี่ไปนี่เลยครับเนี่ยออกพุ่นนะครับ เป็นคลองพี่น้องนะครับวันนี้นะครับ อ่ะ มาลุ้นกันยาวๆครับถือว่าครับเฮ้ย บางตรงนี้ถือว่า เฮ้ยอ้าวเข้าแล้วครับผมนะครับเอ้ยบังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังแนวนะ นี่พี่น้องมาครับนะครับเห็นบ่ใกล้ๆพี่น้องใกล้ๆ คุณครับถืออยู่ครับพี่น้องพอได้พอได้พอได้ พอได้จับพอได้บ่ายอยู่ครับพอได้ค้ำพอได้รูปอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม โดนๆเทือนหนึ่งพี่น้องโดนๆเทือนหนึ่งนะครับ นี่ครับ กาพบเป็นยังพี่น้องนะครับมันกับหลังจากมันจะซ่าแนนจังหน่อยแหละเนาะนะครับนี่ครับ อ่ะเพิ่งรุ่นไปตามๆกันพี่น้องนะครับเขาพวกเขาก็มารอรุ่นรอเชียร์กันนะครับ โอ้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว ซุปตาอยู่ซุปตาอยู่ <laughs> โอ้ มามันถึกด่างพี่น้องเอ้ยนะครับ เอา บทลงสะดุ้งให้รอดละ เอ๊บ เอานี่ครับผม อุ้ยครับนั่นครับ เอา ซุปตาเลยครับพี่น้องนะครับ ผมกา ลงสะดุ้งนั่นเขาวะ ตรงนั้นจะเป็นสะดุ้งที่ใช่ไหมครับพี่น้อง เอา อ่ะมาแล้ว มันดูกับมันได้ยกดูก็ยกได้เฮ้ยดงเด้งดงเด้งโอ้ยสไลเดอร์มาเอานี่ครับผมเขาอยู่ครับผมบาลโตครับผม ปลาเด้งมาแล้วอยู่ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เอานี่ครับผม ปลาโถ กับพ่อได้อยู่ได้พี่น้องนี่ครับผมอ่ะ เรามาตั้งแต่เช้าๆเลยเนี่ยได้หลายเติบแล้วครับนี่นะครับ หลังจากหมู่บ้านเราไปเอาไปเป็นอันกะละมังครับพี่น้องนะครับโอ้ยมาสายอยู่ครับนี่หน้าคนครับ เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับผมมาใกล้ๆครับผมเออเนี่ยครับผมมีแม่เพิ่นถือแล้วครับนี่ เอา ค่อยได้ไปแล้วครับพี่น้องนะครับผมอ่ะโอ้ยเพิ่นสิกลับแล้วบ่นี่ ครับไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเพิ่นครับพี่น้อง ครับผม เอาไอ้เอามาให้เบิ่งนะครับได้บ่ หน้าขอเบิ่งของเนี่ย เอามาใกล้ๆกล้องให้ผมเบิ่งน้ำนะครับนี่เออ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาให้ปลาไม่ให้เขาเบิ่งนะครับนี่ครับ พี่น้องนะครับเปิดให้เบิ่งเอ้ยหมวกแล้วตก
บ้าน
ครับ ครับ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเขามาเบิ่งใกล้ๆครับผมเอาแกล้งเบิ่งนี่ครับเออ นี่ครับผมโอ้ได้อยู่นะครับพี่น้องได้ประมาณโล
ตัวงามนี่เนาะ
กว่านี่เนาะ ป่างามอยู่ครับป่างามอยู่นะครับผมเนี่ย
โอ้ตัว
โอ้ยตัวงามตัวงาม
อยู่บ้านไหนจ้ะ
เอา
บ้านบ้านดอน โอ้คุณบ่
โอ้ยบ้านพันด่วนใกล้ๆนี่เนาะอ่ะมันมันครับเราจะกลับแล้วนะครับผมกาเดี๋ยวจะอีกจักช็อตต้องช็อตเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องง่ายไปทั้งคนครับพี่น้องนะครับ
เที่ยงไป
ผม อ่ะ พูดแต่แม่เราจะง่ายมองแล้วครับพี่น้องนะครับ
น้ำแรงๆมันสิบ่ถึง
พูด นี่ครับผม จะง่ายแล้วแม่เพิ่นจะง่ายมาหนีครับวันนี้นะครับ หลังจากที่ เอาให้หน้ายกจะมาแล้วก็เบิ้งสรุปไอ้เพิ่นจังหน่อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปเบิ้งฟังทั้งพุ่นนะครับผม เยอะ โดด โดดวะ
อ่าตายแล้วไหม
เออเอาครับผม นี่ครับแม่เพิ่นก็มาแต่เสาร์นี่ครับพี่น้องกันนะครับก็พอได้อยู่โอ้ยพอได้ปิ้งนะครับได้ทอดนะครับนี่ถือว่าโอเคอยู่ครับ เอาหวานหวานหวานครับแม่ คนไม่ถึงทุกคนถึงถึงปลาคว้าพี่น้องปลาคว้าเอาตั้งแล้วครับผมโอ้ ถือปลาคว้าพี่น้องถือปลาคว้ามาใกล้ๆครับนะครับ โอ้นี่ครับผมเอาอะไรครับผม ขอบคุณครับผมเนี่ยเอาถือปลาคว้าพี่น้องโอ้ใส่งามๆครับผมเนี่ยครับ เอา นี่ครับผม เอา มันแล้วพี่น้องมันแล้วมาตั้งกล้องปุ๊บ ถือปั๊บเลยครับผม นี่ครับเป็นจะเป็นน้ำไหลครับพี่น้องมาจากอ่า ทางอาทับทับกุ้งครับพี่น้องนะครับผมนะครับ อำเภอหนองแสงผมแหละพี่น้องเอ้ยนะครับผมน้ำเพื่อกำลังจะไหลมากแล้วครับผม อ่าหมู่บ้านนี่เพิ่นถือคักพี่น้องนะครับ ถือคักอีดีโอ้ยถือครับพี่น้องครับเอ๊บเอ๊บเอ๊บเอา บาละตัวพี่น้องเอาไปใกล้ใกล้ไปใกล้ใกล้ไปใกล้พี่น้อง ว้าตัวงามๆครับใส่ปลานะครับ เอาสุดยอดครับสุดยอด มันๆครับผม โอ้หมู่บ้านเพิ่นเอาเพิ่นเอาถือคักจุครับพี่น้อง แต่หมู่นี้เนี่ย ก็ถือจากข้างๆนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ครับก็มาหลายหลายหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องนะครับนี่ก็เลี้ยงกันไปเลยครับนะครับจากนี้ไปก็ประมาณสามสี่ห้า เพิ่นก็ขึ้นไปแน่แล้วครับพี่น้องเพิ่นขึ้นไปแน่แล้ว ต้องคุณขอบ่ ฟังทางนี้ก็มีนะพี่น้องครับเพราะว่ากะ มันใจบังเนาะครับเนาะ เฮ้ยไม่แล้วพี่น้องเอ้าบังใกล้ๆพี่น้องกันครับ มาละสองครับพี่น้องนะครับ มาละตัวสองตัว ครับเอาแล้วก็บ่ออกนะเอา สะดุ้งเราจะเป็นสะดุ้งสองเส้นหรือสองเส้นครึ่งนะพี่น้อง มันติดตาเนาะ มันไกลประมาณสองเส้นนะครับ ติดตัวน้อยจักหน่อยแต่ว่ากาถึกดีนะครับผม ปลามันจะแล่นสวนน้ำครับพี่น้องว่อนนี่นะครับ น้ำมาเพื่อประกาศจะมาซ้ออยู่นี่ก่อน ครับ อ่ะ มาลุ้นกันพี่น้องนะครับ รุ่นเบิ้งสะดุ้งนี่เลยนะครับนี่มันจะเป็นอะไรครับพี่น้อง เดี๋ยวสะดุ้งทั้งพุ่นคือค่อยค่อยค่อยแพนไปครับหลังจากที่ทายมาจากฟังคุณแล้วกับถึกกันอยู่จักหน่อยอยู่นะครับผม ครับผมก็จะมีเสียงรถรบกวนนะครับพี่น้องเด้อโอ้ยผมถือว่าโอ้ยปลาเขา <laughs> ว่านปลาเขา อ่าอาจจะมีเสียงรถรบกวนจักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ เอ๊บขอมาอีกแล้วพี่น้องเอ๊บอ่านะครับพี่น้องตัวปลาครับนะครับ เอ๊บ เอ๊บเรียบร้อยพี่น้องเอา เด้เด้โอ้ยนั่งเอาสะดุ้งนี่กัน ก็งามแล้วครับนี่ครับพี่น้องนะครับเราเฮ็ดเป็นสะดุ้งอ่า สะดุ้งกระเดื่องจังน้อยครับพี่น้องกระเดื่องแต่กะกระเดื่องน้อยๆประมาณจักศอกครับนั่นหาหก หกศอกเนาะนะครับผม ยกขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง เออโดดปะ เออพี่น้องเออพี่น้องเออใส่งามๆครับผมผมครับ
สวยงามเลย
ตัวงามใช่ครับพี่น้องเมืองป่าครับปลาเขาเออ อู้ครับครับครับพี่น้องคนนะครับผม เอา มันอีกแล้วแล้วมันอีกแล้วผมนะครับผม เอานี่ครับผม อู้ถือดีเนี่ยปลา ปลามันจะน้ำมันจะมันจะไหลทวนเข้าไปพุ่นครับพี่น้องจะไหลข้ามทางพุ่น นะครับ พี่น้องนะบรรยากาศก็งามดีครับพี่น้องนะครับ
ช่วยกระดุมแล้ว
ครับ จะจะ เอ่อได้ยินเสียงรถแล่นจังหน่อยนะครับเด้อพี่น้องนะครับ อาจจะรบกวนอ่า เสียงจังหน่อยนะครับผมแล้วก็เป็นธรรมชาติดีอยู่ครับนี่เอ้ยโดดออกจ้อย มันตื่นครับพี่น้องมันตื่นน้ำเน่าน่ะ มาหอดพี่ไปเขาปะ ดงเอ้ยเขาอีกแล้วมาเขาพี่พี่น้องโดดจากนั้นมาเขานี้
มันอยากออกกล้องเนาะ
เอ๊บ เอาโอ้ได้อยู่ครับพี่น้องบาทละโตสองโตอยู่ครับนี่เอา
เออ
เขาอีกแล้วพี่น้องเขาอีกแล้วเขาอีกแล้ว อ้าวมันมาครับผม ครับ เอาแล้ว ดูเราสิ ถึงดีได้ไหมเฮ้ยพอดีเขาแล้วพี่น้องเขาแล้ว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 เอ๊บ เอ๊บเอานะครับผมเอาใกล้ใกล้ใกล้ๆขึ้นมาใกล้ๆมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วตัวงามพร้อมครับปลาแล้ว
ไปละแนวใส่แล้ว
มันตัวเก้าบ่ละตัวมันออกมาหันบ่ อู้ครับ เอา เอาเราหาแนวใส่บ่พอป่ะนี่พี่น้อง
ได้ถุงเอา
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่ถุงเอา มันเรามาเลี้ยงควายพร้อมเนี่ยป่ะ เดี๋ยวยกสะดุ้งพร้อม เอาบ่ครับเอาปลาเริ่มจะเข้าอยู่นะครับมาบ่สะดุ้งนี้ครับนะ
นั่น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 โอ้
เอ๊บมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับครับโอ้ตัวงามๆอยู่แล้วพี่น้องเอ๊บ อู้ครับพี่น้อง เอาเราก็ตักเอาตัวเอาอยู่ครับพี่น้อง มันก็ตะมันเหลวเนาะ เอา ตะมันอยู่เลยพี่น้องนะครับผมนะครับถือปลาตัวแต่ว่ากใส่งามอยู่ครับปลาเนี่ยตัวปลาครับผม น้อง
เดี๋ยวออกกล้องว่า
เฮ้ยขึ้นไปแล้วคุณน้องคุณคุณว่าเอามา เอ๊บเอา โอ้ โอ้แนวใส่แล้วกับบ่มีพี่น้องอะไรครับผมเอาเลยแจ๋วครับแจ๋ว มาเบิ่งสนุกนี่พี่น้องมาเนี่ยหันมาเอ๊บ เอาวะ ตรงนี้ว่าเขาพี่น้อง เอา โอ้ระยะมาเริ่มจะถึงแล้วครับพี่น้องระยะมาอีกจังหน่อย
เสียงใหม่ๆ
ครับพี่น้อง เขาอีกวะ โอ้ระยับขึ้นมาเริ่มจะถึงจังหน่อยแล้วครับพี่น้องนะ อ่ะมาสนุกนี่มาสนุกนี่ เออขึ้นมาแล้วเขาวะโดดเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วเออ เออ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 เอาอีกแล้วครับผม โอ้ได้ทุกอย่าทุกบาทโลดใช่ไหม
เออ
ครับพี่น้อง
มันย่านอะไรนี่นะ ท่านนั่นดูวิ่งเสีย
เฮ้ยคุณก็เอาเงินพี่น้องเขากันคือกันเอา เอาปลาเริ่มเขาแล้วปลาเริ่มเขาแล้ว คุณนะครับผม คนใกล้ๆพ้นโตปลาผมครับว้าวตัว นี่ครับผมเอามันมันครับผม อ่า
อุ่นๆเลย
อ่าสวัสดีนะครับพี่น้องโอ้ยผมครับเบิ้งแย่กันครับผมครับเออท่านบ่ครับพี่น้องเบิ้งครับเจ้าท่านบ่ ผมจะซุ่มกับท่านบ่เออเบิ้งป่าผมครับโอ้โดนน้องเน่ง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 คนเอาว้าสุดยอดสุดยอด เอา บริการถึงที่นะครับพี่น้อง
บ้านเฮาบ้านเฮา
เมื่อเมื่อลาล่าฮ้อนๆกับมีไอติมน้ำครับพี่น้องนะครับ
ครับ
ครับ เอาขายดีๆครับผม
ครับผม
ครับครับผมครับเริ่ม เริ่มโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนคุณครับคุณครับได้ครับเอ้ยคุณครับถือว่า คนครับพี่น้องเอ้ยใส่งามๆพี่น้องเอา มันมันครับแม่น้ำมันมันครับผม น่าอยู่บ้านใดครับนี่
บ้านนี้ละ
บ้านนี่ละจ้า
บ้านน้องเพิงนี่บ่
จ้า
ครับผมแล้วขอเบิ่งแน่ได้มาตึกมื้อเช้านี่บ่
จ้า
ตึกตะด่วนไปไหน
เรียกมือเศร้าเลยจ้า
มื้อเช้าโอ้ครับได้หลายบ่ครับเบิ่งแน่ครับ
เต็มเต็มเต็มกระตา
เต็มกระตาสำเร็จเบิ่งแน่เต็มอีหลีเต็มอีเหรียญ
เต็มที่นี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวครับยกขึ้นบ้างแน่ครับผม
ร่นแล้วต้น
ใช่ครับว้าตัวอื่นไม่อีกนะครับนี่จำนั่นบ่ อันนั้นขึ้นยังแต่ใต้น่ะ
กระตา
อายกขึ้นในตาผมว่ามัน โอ้แล้วกระตาเสียผ่านี่บ่ป้าดพี่น้องเต็มกระตาหน่อยผมครับพี่น้อง โอ้ยผมครับล้นกระตาเลยครับ ผมทั้งนี้พี่น้อง เอา โอ้เอาระยะป่าตายเอาเอาเอาไว้เจอครับ เห็นแล้วครับผลผลผลงานครับพี่น้อง
ยัง
ได้หลายได้หลายครับได้หลาย
โอ้ยบ่คันบ่คัน
นะครับผม เอามันมันครับมันมันเต็มกระตาหน่อยเพราะเป็นกระตาไว้ครับพี่น้อง
จ้าจ้าสมพรปากเด้อ
ครับครับ
สมพรปาก
ประมาณเอ่อจักโลครับนี่
โอ้ยหลายอยู่
สี่ห้าโลได้อยู่เนาะ
หลายหลายก็นั่น
หลายก็ได้เนาะครับพี่น้องเกือบสิบโลนะครับพี่น้องนะครับเกือบสิบโลนะครับ
สิบโลขึ้นพุ่นละ
เอามาใกล้ๆยกใกล้ๆแล้วนี่ถือว่า ลงเรียงบ่
งดแล้วงดแล้วมันเที่ยง
เอา
มาเป็นช่วงมา
โอ้มาเป็นช่วงหน้านั้นได้บ่เนี่ยหน้า ได้หลายบ่
ได้ชอบกันนี่แล้ว
เอา มาเบิ่งผลงานเราครับเอาขอเบิ่งผลงานในวันนี้ อ่ะ มาสรุปผลงานนะครับผม อันนี้เซียนมันนะครับผมเนี่ย
น้องเพิงน้องเพิง
มันน้องเพิงคือกันนะครับผมตัวนี้ก็สิไม่ได้ท้อกันอยู่บ่ โอ้ได้กับตาคือกันพี่น้องนะครับ
นี่หน่อยวนเยอะ
ครับผม โอ้พอได้อยู่ครับเนาะนะครับเนาะเอานี่ครับผมขอบคุณนะครับผมได้กับเต็มกับตาหน่อยเอาแซ่ไว้ก่อนมันจะตายครับนะ บ้านน้องเพิงครับเนาะเอา โชคกับมันครับผม ครับ อันนั้นเพิ่นพึ่งมาครับผมโอ้นะครับพี่น้องนะครับถึกแล้วครับนี่พี่น้องเออบังใกล้ๆพี่น้องบังใกล้ๆครับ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  ใส่งามๆครับใส่งามๆครับผมนะครับ ปลาขาวนะครับผมเออครับผม นี่ครับผม สุดยอดสุดยอดครับเราตมานะครับนะ เขาแล้วเขาแล้วปลาก็เริ่มกับเขาแล้วอ่ะ
เลยเลยส่ง
ครับ ทางคุณเป็นยังไงเนาะครับทางคุณ เขาว่าทางคุณครับ ฮึบ ฮึบ ฮะ เฮ้ยใกล้ๆกันถึงพี่น้องครับผม <laughs> ห้องแห้งนี่พี่น้องจนๆยังถึงเนาะ นี่ครับผมอ่ะ มันมันครับมันมัน โอ้เห็นว่าเห็นว่าทีมสะดุ้งไว้บัดเดียวถึงเลยยกบัดเดียว เอามันมันครับผม เบิ้งผลงานหน้าผลครับผมปฏิยกให้เบิ้งครับผม ได้หลายบ่ นะครับ โอ้ผลครับพี่น้องป้าดพี่น้องนะครับผมนะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวสะดุ้งลงก่อนลงก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อนเดี๋ยวสะดุ้งมันบัง <laughs> เอาผลครับพี่น้องอ่ะ เออผลครับพี่น้องได้ประมาณเกือบห้าโลครับ ได้หลายอยู่ครับพี่น้องครับผมเอ๋อ นี่ครับขอบคุณครับผม เอาบอกอีแม่ครับผม นี่ครับแม่ได้หลายป่ะแม่ยกไข่เบิ้งจะบานได้ไหมยัง นี่ครับผมเบิ้งผลงานพี่น้องใกล้ๆแม่เพิ่งมาเมื่อเช้าครับก็ได้นี่ครับได้พอได้กินนี่แหละพี่น้องเอาประมาณโลกว่านี่ครับพี่น้องนะครับอ่ะ มันมันครับอ่า อ่าสำหรับอ่าคลิปนี้ผู้ใดมากแล้วก็ขออย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องนะครับ ขอคนละแชร์คนละไลค์กดไลค์กดแชร์คนไกลๆพี่น้องเออท่านบ่ครับพี่น้อง เออ เออผลครับผม ใต้ต้นตาลพี่น้องเอ้ามันมันครับผม
ได้ห่มเด้อ
สุดยอดครับผม
ได้ห่มดี
โอ้หน้าเพิ่นได้โฮมดีครับ
โอ้นี่
เออผลแข็งแกร่งครับพี่น้องครับเก่าคือกันครับพี่น้องครับเออ นี่ครับผม อ่ะ การพอได้กันได้ไปอยู่ไปกินกันสู่คนอยู่ดอกครับพี่น้องนะครับนะครับ อ่ะ กาไทยอีสานบ้านเฮากสิอำลาพระจากพี่น้องไปแล้วครับผมบ่าวอาทิตย์กสิอำลาพระจากพี่น้องไปแล้วครับผมพอกันไม่เมื่อหน้าน้องหนานะครับเด้อพี่น้องนะครับฮะ สำหรับมื้อนี้ครับผมกับสวัสดีครับผม